พี่ได้กลิ่นอะไรไหม
กินอะไรน้อง
เหม็นอะ
ไม่มีนะ
เหม็นข้างๆข้างนอกปะพี่ปิดกระจกเลย
ข้างนอกมันก็ไม่มีนะ
พี่จอดรถหนูไม่ไหวแล้วหนูจะอ้วก
ทำไมอ่ะ
พี่มีถุงไหม
ถุงเอาไปทำอะไร
จะอ้วกอะดิ
เอ้า เป็นอะไรเนี่ย
เหม็นมากเลยอะ
ไม่สบายหรือเปล่า เหม็นอะไร
พี่ไม่ได้กลิ่นเหรอ
ไม่ได้กิน
มีอะไรตายในรถพี่ปะ พี่ดูให้หน่อยดิ
ไม่มีนะ
จะได้ขับรถต่อ
เป็นไรปะเนี่ยไม่สบายหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเหม็นพี่ไม่ได้กลิ่นเหรอ
ไม่ได้กิน
จริงๆพี่มันมีอะไรตายแน่เลยพี่ดูตรงข้างหน้าพี่อะมีไหม
ไม่มีไม่มี
มันเหม็นมากเลยหนูไม่ไหวแล้วเนี่ยหนูจะอ้วกจริงๆพี่
ไม่มีน้องเป็นไรไปต่อนะ
โอ๊ย
อะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ตดปะ
พี่ไม่ได้ตด
อ๋อเหรอ เหม็นจริง
เหม็นอะไรอ่ะยังไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
พี่ช่วยดูให้หนูหน่อยหนูไม่ไหวแล้ว
ใครจะไปดูอะไรกลิ่นอะไรเนี่ยมันไม่มีหรอก
ไหนอะ
ไม่มี
อันนี้น้ำอะไร
ไม่มีนี่พี่กินน้ำไม่มีอะไร ไป
พี่ขี้เหรอ
ฮะ เฮ้ยขี้เคออะไรน้องพูดอะไร
เนี่ย พี่ขี้เหรอ
โอ้ยน้อง
มันเหม็นมาจากตรงพี่นั่งเนี่ย พี่ขี้ปะเนี่ยพี่พูดตรงๆ
เออเออพี่ขี้เองอ่ะ
โอ้โห
เอ้ย
เปิดกระจกเลยโอ้โหเปิดฝั่งหนูด้วย
ทำไมอ่ะ
พี่ขี้พี่ก็ต้องบอกพี่แวะปั๊มก็ได้
เออพี่ขอโทษพี่มันไม่ทัน
พี่มาขี้บนรถทำไม
มันไม่ทันจริง
โอ้
นะเดี๋ยวพี่ไปส่งให้ฟรี
พี่หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ไปกับพี่แล้วเปิดล็อกให้หน่อย
เฮ้ย
หนูไม่ไปแล้ว
อย่าเลย
หนูไม่จ่ายตังค์ด้วยนะ
เฮ้ยโหเดี๋ยวพี่โดนแบนไม่อย่ารายงานนะ
พี่ปวดขี้พี่ก็ต้องบอกหนูแต่พี่มาทำอย่างนี้พี่มาโกหกว่าไม่ใช่กลิ่นขี้พี่ไม่ได้
เฮ้ย น้องพี่ขอโทษแล้วไงเดี๋ยวพี่ไปส่งให้ฟรี
หนูไม่ไป
เดี๋ยวพี่ไปส่งให้ฟรีนะ
พี่กดยกเลิกเลยหนูไม่ไปแล้ว
โอ้ยยกเลิกพี่ก็เสียเครดิตดิ
ก็เรื่องของพี่แต่พี่มาทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องไม่ว่าจะทำกับหนูหรือทำกับคนอื่น
โอ้ยพี่โดนตัดคะแนน น้องพี่ขอโทษ
พี่มาขี้อย่างนี้ไม่ได้
โธ่
แล้วมันสกปรกเหม็นเน่าปะ
ก็ มันฉุกเฉินอุบัติเหตุ
มันไม่ใช่ฉุกเฉินพี่สามารถแวะปั๊มได้พี่บอกหนูดีๆก็ได้พี่ไม่ต้องทำแบบนี้
โธ่ ก็พี่ก็รีบไงรีบไง
ไม่ มันไม่เกี่ยวมันไม่ใช่ไงมาทำอย่างนี้ไม่ได้หนูไม่ไปแล้วเปิดหนูจะลง
พี่ขอโทษพี่ขอโทษไปด้วยกันต่อ โห อย่าเพิ่งลง
หนูจะลงพี่เปิดกระจกให้หนูเปิดจกเปิดกระจกให้หนู
อย่ารายงานนะโอ้โหพี่ตกงาน โอ้ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไม่ไป
นะครับโอ้พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
เปิดหนูไม่ไปกับพี่แล้วหนูไม่ไหวแล้ว
โอ้แค่นิดหน่อยเอง
แม่ง
นะพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ไม่เอา
นะ
ไม่
น้องเดี๋ยวพี่ไปส่งให้ฟรี
หนูไม่ไปกับพี่แล้วหนูเรียกรถคันอื่นแล้วของพี่หนูจะรายงานด้วย
น้อง โอ้ย โอ้ยอย่ารายงานโอ้พี่กราบแหละขอโทษ
แล้วดูทำดิ
นะ
มาโกหกผู้โดยสารอย่างเงี้ยพี่ทำกับใครก็ไม่ได้ทั้งนั้น
โอ้ พี่โถ
หนูไม่ไหวแล้วเปิด
ขอโทษขอโทษโอ้ยอย่ารายงานพี่นะ
แม่ง
น้อง